สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับคลิป การละลายของโปรตีน นี่คือโปรตีน นี่คือโปรตีนนะคะ นี่คือโปรตีนของโบต้าพีที่คุณแม่ตั้งครรภ์กินอยู่เป็นประจำทุกวันเนาะ เราจะมาพิสูจน์กันว่า ข้างนอก ที่เป็นรูปแคปซูลทำมาจากข้าวเหนียว เวลาเราหยิบเข้าไปในปากแล้วจะเกิดปฏิกิริยา ปฏิกิริยายังไงมามารับชมกันได้ค่ะ อันนี้อมอยู่นะ สำหรับอีกหนึ่งแคปซูลนี้จะให้เพื่อนๆดูว่า ข้างใน ของโปรตีนโบต้าพีเนี่ย มันเป็นผงถั่วจริงไหม กลัวหกมากเลยไม่มีที่ที่ใส่ นี่ค่ะ คือผงถั่ว ชัดไหม นี่คือผงถั่ว ถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวแล้วก็ถั่วขาว เป็นโปรตีนออร์แกนิกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานได้ทุกเพศทุกวัย โปรตีนมีความจำเป็นต่อร่างกายเราเพราะทุกๆส่วนของร่างกายเราต้องใช้โปรตีน โปรตีน คืออันดับสองต่อจากน้ำ เราไม่สามารถ ขาดเขาได้ค่ะ ในแต่ละวันเราใช้โปรตีนเยอะมาก แล้วในหนึ่งวันร่างกายเราควรจะได้รับโปรตีนที่เพียงพอ อันนี้คือผง ผงถั่ว มันจะมีรสชาติมันๆอันนี้คือแม่อมอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาเคี้ยวให้ดูเดี๋ยวนะคะ มันล้นมันล้นเดี๋ยวหกเสียดาย <laughs> นี่ อันนี้อ่ะยืนนะ อืม หกหมดเลย เพื่อนๆค่ะ อันนี้แม่เคี้ยวโปรตีนนะ แม่เคี้ยวโปรตีน อันนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ทำมาจาก แคปซูลที่ทำมาจากข้าวเหนียว อืม นี่ สังเกตไหม ทำไมคนท้อง คนมีโรคประจำตัวถึงทานได้ เนาะ อันนี้น่าจะเป็นคำตอบ คำตอบ ให้อีกหลายๆคนที่กำลัง คิดว่าจะกินดีไหมเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ หมดแล้วนะ อืม หมดแล้วติดฟันเลย สำหรับคลิปนี้ แม่ขอตัวไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ